มือละสวัสดีค่ะ มาลุยกันต่อนะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่บนภูฝ้ายนะครับผม สำหรับใครที่ชอบการ เดินท่องเที่ยวป่านะครับผม หรือเที่ยวบนภูเขานะครับผมไม่ควรพลาดนะครับ บนภูเขาลูกนี้ น่าศึกษาน่า น่าเที่ยวมากครับผม แล้วก็น่า มาสัมผัสนะครับผม เป็น แลนด์มาร์คใหม่นะครับผม ที่จุดนี้
สลาพักใจ
นี่ครับ ก็จะมี สองข้างทางนี้ก็จะเป็น นี่ก็คือเขาลูกนี้จะเป็น เป็นรอบเขาจะสูงชันอย่างเดียวนะครับผม นะ อุ้ยอุ้ย
รู้คุณ คือปัญญา
บรรยากาศนะครับผมแต่ต้นฝ้ายเยอะจริงๆนะครับผม ฝ้ายเยอะมากครับฝ้ายป่านะครับผม
แบบว่าเป็น นี่บ่ แต่ทางเช้านี่บ่เสียจะคุย
ฮะ นี่คือกระเจียว ต้นกระเจียวขึ้นเยอะมากครับผม กระเจียวป่านะ
กินก็สร้างให้คน
ดูว่างกังกี้เนี่ย เทมไฮเสือสีเสาเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ย กำลังก่อสร้างอยู่ มีทั้งหน่อไม้ป่านะครับผม หน่อไม้หน่อไม้ลวกเล็กนะครับผม เยอะมาก มาเที่ยวมาชมได้นะครับผมโอ้ โหพี่น้อง น่ะญี่ปุ่นกว่าเทเนาะธรรมชาติเราอันนี้ไหน คือเขา อันเปาะอุ้ยอะไรวะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ที่หนึ่ง จุดชมอุทยานเรินเจ้าแล้วอ่ะก็ยายจะฟังแน่ จะมีลมโกรกนิดนึงนะครับผม ทำให้เราเดินชื่นใจนะครับผม เป็นป่าเบญจพรรณนะครับผม ต้น กระเจียวป่าก็เยอะเหมือนกันนะครับผม นี่นะเห็นไหมดอกกระเจียวป่า นี่ครับ ดอกแก่แล้ว โอ้เปียกหลังล่างดอกกระเจียวป่า นี่นี่นี่ดอกกระเจียวไหม ให้ดอกกระเจียวไหม พี่น้องดอกกระเจียวเปล่าผมไม่แน่ใจนั่นดอกอะไรไม่รู้
แทงด้วย
มีแท่งน้ำอยู่บนนี้ด้วยนะครับผม
เรื่องแบบประเทศนี้
กี้ มี นี่ครับกุฏิสีแดงหลังแดง
นี่
ไม่ใช่มันอยู่หลังเขา
แทงจริงนะคือ
อืม
เยอะอะไร
ฮะ ไอ้ซุป คือเอาน้ำมาพักเก็บไว้ที่นี่แล้วก็ เอาน้ำออกไปนะครับ
ก็ลิงมัน
ริมนิ่งแหละ จะมีสีแดง จะมาไขข้อสงสัยที่เรามองมาเห็น กุฏิสีแดงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูว่า เป็น เขาสร้างอะไรครับ พี่น้อง
ทำให้ ตอบกัน
แล้วไปไหนวะ อ๋อเห็นไหมนี่ไม่ใช่นี่หน้าผา ก็น่านะเหมือนกวยเราจะเลี้ยงโดเลยเนาะ
เบื่อ
ลกมากครับผม ยังลกอยู่นะ บางที ถ้าช่วงหน้าแล้งมันจะเห็น ร้อนกว่านี้ครับผมหน้าแล้งนี่มันจะไม่มีต้นไม้เขียวชอุ่มตรงนี้ครับผม อุ้ย โอ้โห ห้านาที นี่ครับผม นาสลาตังก็
ที่สลากเจ้า
นี่
อ๋อ
อีกเสียพูดนะกี้
มันก็สลากระโดดก็ต้องเปิดบนเปาะกันจริง
น่าปะอีน่าเลย
ต้องอยู่เลย
ไอ้ไป
อือ
ปะยอง
สี
มีแต่หินแค่นี้ครับ โอ้โห เออใช่จริงด้วย
ตอนนั้นเราจะไปปะ
นี่ครับ นี่มองตัวไหน อะไร
ห้ามเข้า
ห้ามเข้า
ดู นั่นแหละ ที่ยังเข้าอยู่
ฮะ อ๋อห้ามเข้า
ที่กรรมฐาน
อ๋อเขตตะวันอ๋อนี่ไงเห็นไหมติดแน่นะ
อืม
ที่เราเห็นมองเห็นมานะครับคือ อ๋อ
นี่ต่อเลยนี่
นี่ไงอ้าว เราจะเดินออกไปนี่ได้นะครับ ร้อนมาก น่าจริงนะคุณ
นี่ปะนี่ดูเลย
นะ
ไม่รู้ปะปะ
เออ
มันยังปะยัง
นั่น นี่ครับบรรยากาศ อันนี้เป็นกุฏินะครับผม อ๋อ โอ้นี่ปราสาท เดี๋ยวเรา จะมาลุยที่ปราสาทกันนะครับผม
รถไปดี
เนี่ยเดือดก็จะเนี่ยเกิด
รถไปดีนี่
เจ้าบืน
ตรงไหนที่เพิ่มาวนที่ตัว
เฮ้ย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นทางที่สวยแล้วนะครับ นี่ตัวปราสาท ใช่ไหม อันนี้เป็น โบราณสถานนะครับผม โอ้ยพี่จะกระบึง บึง นั่นก็ยังบึนเพื่อน
อ่าบนโฮอยู่
ได้หรอ
เออเนอะ
ฮะ
เออ
บึน
แม่ว่าเมื่อกี้แม่เอออยู่นี่
กี่กับบึน ว้าว สวยมากครับผม สวยจริงๆครับ
แบบว่าวันนี้บุญชมวิวสบาย
นี่อาคาร
ก็พื้นใช่ไหมกำลังก่อสร้างก็
เออนั่นแหละ
ไอ้เฮ้ยปกตินี่
เออปกตินี่ ไปบังบืนนี่
เออ
บืนเฮ้ย อันนี้น่าจะเป็น สถานที่สร้าง ไม่รู้ว่าอนุญาตไม่ถ่ายเปล่าไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวผม ขอ <laughs> ขอถ่าย ว้าวสวยมากครับผม สวยจริงๆ อุ้ยนี่อันนี้อันนี้อันซ้ำ
อ่าไม่ได้เลยเนาะ
อืม
เฮ้ยวันนี้ลมเย็นมา ตัวรีทอนชื่อ
<laughs> ตีแรงเหรอ ว้าว อุ้ยมองยืนแล้วจะโอ้ มันมี พี่น้องครับเมื่อกี้ดีมอวัดองจิกใช่ไหม
อืม ฟังกันเลยพี่ถึงไปที่ไหนบอก
ไปเอามอ
เมื่อกี้บันไดนั่นคือจุด
จุดชมวิว
อืม นี่นังกีวางแผนไป
เดี๋ยวผมขอเดินเดินดูหน่อยครับผม แต่ก็ ไอเป็นอันไหนเปิดแข็งแรงนะ ไอไอเสียงนะ สวยมาก โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง สองทีพื้นนี้ อันนี้ อันนี้สร้างยังไม่เสร็จนะครับผม มอนสองพื้นเฮ้ย
ไม่จริง
ขอดูเฉยๆนะเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะครับผม ว้าว สวยมากครับ สวยมากครับ โอ้ สวยจริงๆครับผม บรรยากาศ ที่มองมาจาก ทาง ถนนหมายเลขสองหนึ่งสอง สองหนึ่งหนึ่งนะครับผม จะเห็นอาคารนี้ครับ สีแดงๆครับผมที่อยู่ ตรงหน้าเราเนี่ยครับผมเนี่ยครับ คือนั่นที่มองไปคือตัวปราสาทโอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะลง ไปเพื่อ ดูบรรยากาศข้างล่างนะครับผม นี่ บันไดนะครับโอ้โห สวยมากครับผม ครับผม บรรยากาศที่สวยงามจริงๆครับผม เดินมาผมยัง คิดว่าอันนี้อันนี้สร้างนี้ไม่เสร็จนะครับผม แต่ก็ ผมว่า มันเหมาะ คือมันเป็นสถานธรรมด้วยครับผมก็เหมาะ กับการมานั่งปฏิบัติธรรม ริมหน้าผาสูงๆนะครับผมเห็นไหมครับ ข้างล่างโอ้โหสุดยอดนะครับผม เนี่ยบรรยากาศที่เห็นนี่ก็คือ ดีมากครับมีลม พัดมาทางที่นี่พอดีครับผม แล้วมองไปนู่นก็จะเป็น วิวที่สวยงามครับ ของอำเภอขุนหาญนะครับผม สุดยอดจริงๆครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นต่อนะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับผมโอเคครับ